สวัสดีคุณทุกคนนะครับผมคิดซิสนะครับวันนี้เรากลับมาเล่น Dragon Age i n q u i s i t i o กันต่อนะครับเรามาทำในเรื่องหลักกันต่อนะครับผม่งในเรื่องหลักที่ว่านี้ก็คือการปิดประตูมิตินั่นเองนะครับผมในเควสที่ชื่อว่า In Your Heart Shall Burn นะ Chancellor Roderick came to speak with me. Could you try not to antagonize him? If I offend the man so easily, perhaps he should try leaving me alone. The elite of the Templars are ready, Harold. Be certain you are prepared for the assault on the breach. We cannot know how you will be affected. Hmm. Focus past the herald. Let her will draw from you. จบเกมแล้วหรอครับเนี่ยก็เราปิดประตูได้แล้ว Solas confirms the heavens are scarred but calm. The breach is sealed. We've reports mm -hmm. of lingering rifts, and many questions remain. But this was a victory. Word of your heroism has spread. You know how many were involved. Luck put me at the center. A strange kind of luck. I'm not sure if we need more or less. But you're right. This was a victory of Alliance, one of the few in recent memory. With the breach closed, that Alliance will need new focus. All hey. Right. All hey. Right. Forces approaching! To arms! What? The... We must get to the gates! ยังไม่ทันได้หายใจเลยนะครับแล้วมันอะไรมันบุกมาเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนให้ดีๆก่อนนะครับอะไรอ่ะมาจากไหนเนี่ยไปดูกันครับคาร์ลิน One watchguard reporting. It's a massive force, the bulk over the mountain. Under what banner? None. None? If someone could open this, I'd appreciate it. Ah, uh, I'm here to warn you. It's fashionably late, I'm afraid. Might exhausted. Don't mind me. My name is Dorian Parvis, and I bring grave news from Redcliffe. An army of rebel majors right behind me. They are under the command of the Venatori, in service to something called the Elder One. Ah. Oh. The woman is Calpurnia. She commands the Venatori. That. The other one. Oh my goodness, so bad. Hey, do already marching on Haven. I risked my life to get here first. Cullen, give me a plan. Anything. Haven is no fortress. If we are to withstand this monster, we must control the battle. Get out there and hit that force. Use everything you can. r a ก็คือถ้าเราเลือกเทมเพลาก็จะเป็นนักเวทมาโจมตีเรานะครับอ้อุ้ยอู้ยางเยอะเลยโอ้โห แล้วถ้าเราเลือกนักเวทล่ะครับจะเป็นเทพล่ามาจบตีเราหรือเปล่าเออน่าสงสัยนะครับจะผมลองเช็คด,ดูนะฮะนี่เขาให้เราป้องกันไอ้เครื่องยิงหินเนี่ยนะครับโอ้เป็นนักเวทจริงๆด้วยครับ มาอย่างเยอะฮะโอ้เหมือนจะเป็นทหารของทวินเทอร์ด้วยนะครับร่วมกับนักเวทนะฮะมาอะไนอีก โอ้ทหารเราลิวเลยครับว่าแล้วผมว่าแล้วเกมไม่จบแค่นี้แน่นอนโว้หะไปครับมีหลายตัวเลยนะครับเครื่องยิงหิน เราจะสู้ได้ไงเนี่ยผม่มาแล้วชื่อเควมันแปลกๆครับออกแนวแบบว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน อ้ยโอ้โหโดนทุบคนนี้ต้องหมุนเองเหรอครับเนี่ยโอ้ตายงานนี้เราจะหมุนเสร็จหมุนกลับไปหมุนเข้าไปไหนมาแล้วมาแล้วมาได้แล้วเออ พยิงไปไหนพออ๋อ oh, ยิงใอ้ฮีมาถล่มนะครับเออน่าจะพอสูสี เล่นมังกรเลยแบบนี้เฮ้ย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 โอ้โต้องโกยก่อนละครับงานนี้อ เปิดได้ด้วยเว้ยโอเคฮะตายเรียบครับ Back to the chantry. It's the only building that might hold against that beast. At this point, just make them work for it. Let's grab people on the way. <tries> อัดหนักจริงครับสองคนเลยเฮ้ยเฮ้ยลงมาโอเคอะไรไม่ยอมลงเลยนะเงาอะไดรวะเออใครให้ช่วยไหมครับ มาจากไหนอีกเนี่ยโอ้โหเทียบเลยฮะเอ้าแล้วก็ปิดประตูไปแล้วซะอีก ใครอยู่ตรงนี้คนครับเจอใครอยู่ไหม หมดแล้วมั้งฮะผมไม่แน่ใจหมดยังเกือบหมดแล้วนะครับไปไปไป<จ>ไปไหว้ว เพิ่มนี่มผมยังไ,ไปดูนะครับผมมีใครเหลือฮะมีเหลือจริงปุ๊ยตีฟปางประตูก่อน มอไม่ไม่หมดแล้วนะฮะช่วยได้สี่คนมั้งครับโอเคครับสำหรับ ตอนนี้ของ Dragon นเอ e กซ i เ i t i o n นะครับผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนโอ้กำลังมันเลยครับเดี๋ยวเราจะทำยังไงกับไอ้บางกรตัวนี้นะครับโอ้ปิดประตูยังไม่ทันไรเลยงานงอกเลยแลครับโอเคครับผมคิดซิสลาว์กันเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามตอนหน้านะครับสวัสดีครับ